ที่เป็นอดีตตำรวจติดตามคุณนิพนธ์เนี่ยเขายังมาขอบคุณคนเสื้อแดงเลย
เรื่องคุณนิพนธ์เนี่ยครับมันมีกับ เขาต้องขอบคุณครับมันมีการเจรจากันครับไม่ปฏิเสธครับ
เขาเขาไปช่วย
แต่ถามว่าคนที่ทำให้คุณนิพนธ์เจ็บเนี่ยตกลงแดงเทียมหมดใช่ไหมครับใครช่วยเป็นแดงแท้ใช่ไหมครับ
คือคือคืออย่างนี้เขาขับรถชนกำแพง และประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับทำไมยี่สิบคนคดีนี้ตำรวจจึงจับกุมไม่ได้ล่ะ
คือแดงแดง
ทำไม
เนี่ยอยากจะเชิญท่านนายกเนี่ยกลับมาพูดเรื่อง ตรงประเด็น แต่ด้วยความเคารพนะท่านนายก ในวันนี้นี่นะครับผมอายุมากกว่าท่านแล้วเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่จะให้คำแนะนำอะไรกับท่าน บางเรื่องเนี่ยท่านกรุณาอย่าลงไปต่อล้อต่อเถียงเถอะครับสาธารณชนเขามีสายตาอยู่ ถ้าเราไปต่อล้อต่อล้อต่อเถียงทุกเม็ดเนี่ยนะมันเสียเกียรติคุณของสถานะนายกรัฐมนตรี และเสียเกียรติคุณของท่านเอง นะครับท่านไม่ต้องกลัวฮะสิ่งที่จตุพรพูดถูกหรือผิดเนี่ย สาธารณชนเขาจะตัดสินฮะแต่ถ้าคุณมาต่อล้อต่อเถียงเงี้ยตัวถูกตัวคุณเองเนี่ยเสียหายขออนุญาตที่ให้คำแนะนำนะเป็นคนแก่นะครับ